ทศพรจิตแมนธนา หยังก็มาซื้อหยังล่ะ เออยุทธนาทองคำมาเด้อยั่ว
จาน
หากันล่ะนี่
น้ำตาลแล้วยัง
อืมเอาแล้วป้า ปลาแดกก็ใส่แล้วพริกกระเทียมใส่แล้วจ้าครบเครื่องแล้วโคกนี่เป็นโคกที่นัวมากเลยป้านี่ ยั่วขาวงัวขาวมันอยู่ขอบโลกไดก็ สาดเข้ามาในโคกนี่
เอามะนาวอีก
บาทบาทตำคงในครบ
โคกนี่สิบสองล้านค่ะ ส้มตำโคกนี่สิบสองล้านจ้า
แพงแท้
เป็นส้มตำที่แพงแห้งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย
คนแรงไม่ยังหมด
มันมาใน มันมาแล้วค่ะนั่นน่ะมันมาแล้วบัดนี้ เดินมันมาแล้วบัดนี้
มานั่งถามเงินคืนสี่มือห้ามือเนี่ย
นายทศพร
มานางถาคุณทศพรจิตแมนค่ะ กรุณาสงสารหน่อยเด้อกลับมา จะได้ลอตเตอรี่ขายพามาไปเอาลอตเตอรี่อีกแม่ค่ะ
บานายุทธนา
กำลังอยู่ธนาอยู่สายกระเป๋ามา โมเดลขายลอตเตอรี่งวดนี้อีก
วันนี้ทำอะไรกันทานบ้างครับวันนี้
ทำส้มตำค่ะ
โอ้โห
ตัวไผ่นะแม่ พอเล่านะเออว่าสันตำบักฮงค่ะ
อยู่เฮือนน่ะกินบ่ได้เด้อค่ะอยู่เฮือนนี่กินบ่ได้ต้องมาต้องมานั่งจังซี่จังซี่ได้กินน้ำหมูเพิ่น
อธิบายเนี้ยสมตำยุทธนาสมตำบุเรทศพลก็ว่าไปใส่ยังเนี้ย
มาเด้อยุทธนาเอ้ยทศพรเอ้ยมากินตำสมเด้อนี่ป้าแดกใหม่พี่ล่มพร ยั่วเขามันจะสิอลามชามเชิม จังสิแซ่บ อยู่หูใดมองไหนบริเวณใดขอบใดของโลกก็มาเด้อ
เจ๊ให้อภัยแล้ว
มาเด้อเดี๋ยวสิตั้มทรงกวาดไปให้ นี่ผงนัว
กินลงตำส้มนี่ละ
เสียบเลยนะ
หมูหลายๆแท้
กินกระซ้ำได้หลังเรา
ก็บอกเขาสั่งกันจักแม่นบ่แม่นเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่ามาสั่งกันจักแม่นบ่แม่นแล้วพออยู่คุย
เขาบอกว่า
ลักษณะ
เขาบอกว่าตั้งไปก่อนแม่บอกแม่บอกแม่ยังไงเขามีคนในคุยแล้ว
เออเขาก็โทรไป
แม่แม่ก็ไปเบิ่งเป็นหยังก็ได้เป็นหยังก็เอาเป็นหยัง
ก็ถามกับเฮาก็ถามเฮาแน่
แล้วเขาจะว่าจังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายอะไรครับ เดี๋ยวกันครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้ช่วยแม่สักคนแน่แม่สงมีหน้ายิบกิน